สาวลาวพูดไทยโดนคนลาวบางกลุ่มบอกว่าขายชาติ ลืมภาษาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองทุกคน ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງລັດທິດາ Channel ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ນ້ອງລັດໄປເລື່ອນເຫັນຄລິບຢູທູບເບີສາວລາວເນາະທຸກຄົນ ເຊິ່ງເພິ່ນໂດນຄົນລາວບາງກຸ່ມມາດ້ອຍຄ່າ ຫຼືວ່າມາບູລີວ່າຄົນລາວເວົ້າໄທ ພູດໄທວ່າລືມພາສາບ້ານເກີດເມືອງນອນຂອງຕົວເອງເນາະທຸກຄົນ ຂາຍຊາດທຸກຄົນ. ເຊິ່ງໃນມຸມມອງນ້ອງລັດ ຄືແບບເຮົາເວົ້າໄດ້ຫຼາຍພາສາກະດີຢ່າງໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ. ສຳລັບນ້ອງລັດເອງກະຢາກເປັນ 10 ພາສາທຸກຄົນ ຖ້າເປັນໄປໄດ້ເນາະ. ນ້ອງລັດກະບໍ່ເຂົ້າໃຈຄົນລາວບາງກຸ່ມຄືກັນວ່າ ເປັນຫຍັງຕ້ອງມັກມາເວົ້າໃຫ້ຄົນອື່ນ ຫຼືວ່າບູລີຄົນອື່ນເນາະທຸກຄົນ. ນ້ອງລັດກະຊິພາທຸກຄົນໄປຊົມຄລິບເອື້ອຍເພິ່ນພ້ອມໆກັນເນາະວ່າຈະເປັນແບບໃດເນາະທຸກຄົນ ໄປຊົມຄລິບພ້ອມໆກັນເລີຍ.
แล้วก็มีแบบพูดว่าขายชาติ ลืมชาติ ลืมบ้านลืมเมือง ลืมภาษาลาว เป็นคนบ่ดี ว่าซั่น เวลาที่เราทำคลิปหรือทำอะไรออกมาแล้ว จะมีการพูดภาษาไทยแทรกเข้าไปด้วย แล้วก็จะมีพูดภาษาลาวไปด้วย ก็จะมีคนคอมเมนต์ว่า ถ้าพูดไทยไม่เป็นน่ะ ก็พูดลาวเหอะ ว่าซั่นเนาะ การที่เราพูดภาษาไทยอะ อยากจะบอกไว้ตรงนี้เลยนะ เพราะอะไร เพราะเหตุผลอะไร ทำไมถึงต้องพูดภาษาไทย หนึ่งเลย นุชไปเรียนที่ไทย นุชไปเข้าเรียนที่ไทย นุชต้องไปฝึกเขียนภาษาไทย ต้องไปอ่านภาษาไทย เวลาไปเรียนต้องพูด ต้องพรีเซนต์ เข้าใจไหม เราก็อยากจะพูด อยากจะพรีเซนต์ออกมาให้มันดี อยากจะพูดให้มันคล่อง อยากจะอ่านให้มันชัดๆ อยากจะพูดให้มันชัดๆ แล้วเวลาทำคลิปออกมาเนี่ย ส่วนมากเนี่ยนะ คนที่ติดตามนุชอะจะเป็นคนไทยทั้งนั้นเลยเนาะ แล้วเวลาพูดออกมาเนี่ย เราก็จะอยากสื่อสารออกมาให้คนฟังเข้าใจที่สุด ให้คนฟังฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย เข้าใจอะ พูดแล้วเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไม่ได้ว่าด้วยว่า เฮ้ย เราทำไมต้องไปพูดภาษาเขาอะเนี่ย ขนาดเขาเป็นเจ้าของภาษา เขายังไม่พูดอะไรให้เราเลย แต่ทำไมคนลาวด้วยกันอะถึงพูดให้ด้วยกันแบบนี้อะ ถึงมาด้อยค่ากันแล้วก็ดูถูกกัน ว่าให้กันอะ ทำไมถึงยังมีความคิดล้าหลังแบบนี้อยู่อะ คือคุณไม่ไปไหนเลยสักทีเลย คุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่า เฮ้ย โอ้ น้องมันอยู่ที่ไทย น้องมันทำงานที่ไทย เรียนที่ไทย เฮ้ย บางทีเขาก็อยากจะฝึกพูดให้มันคล่องๆ ไหม แล้วทำไมต้องอคติ แล้วอยากจะถามว่าทำไมเหรอ พูดไทยแล้วทำไมเหรอ คุณฟังไม่ออกใช่ไหม เอ้ย แต่ว่าคนลาวนี่แบบเด็กๆ เด็กๆ เลยนะ เขายังฟังภาษาไทยออกเลยอะ ฟังออกอ่านได้อะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาติดตามไทย เขาติดตามสื่อออนไลน์ไทย เขาดูละครไทย เขาดูทีวีไทย เขาติดตามแบบยูทูบเบอร์ไทยอะไรเงี้ย จะครึ่งคนจะตุยแล้วอะ แต่ยังมีความคิดที่แบบว่าอคติมากๆ เลยอะ ไม่ไปไหนเลย จริงๆ ล้าหลังมาก ขนาดแบบอยู่แบบว่าประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงเขาขนาดนี้ ทำไมต้องไปอคติกับภาษาไทยด้วย แล้วก็ไปอคติกับคนที่แบบพูดภาษาไทย บอกว่าเขากระแดะ เขาลืมชาติ เขาขายชาติ เฮ้ย ขายชาติแล้วกูได้กี่บาทอะ กูได้จักบาท กูขายอีหยังแน่ กูเอาหาบดินหาบอันนั้นไปขาย ว่าไปขายตอนใด กูขายตอนใด ขายชาติตอนใด อยากสิเว้าให้ฟังเนาะ เว้าแล้วมันก็ขึ้น แล้วภาษาไทยอะ มีประโยชน์กับเรามากๆ เลยนะ จะบอกให้ เวลาที่เราไปเสิร์ชหาข้อมูล เวลาที่เราอยากจะรู้อะไรอะ เราไปเสิร์ชดูเลย เอาภาษาลาวพิมพ์เข้าไปเลย ไม่ขึ้นนะคะ ไม่ได้จะว่าภาษาของตัวเองอะไร แต่คืออยากจะบอกว่าภาษาไทยมันมีประโยชน์กับเรา เราอยากจะเรียนรู้ เราอยากจะพิมพ์ถูก อยากจะพูดคล่อง อยากจะอ่านออกเขียนได้ ก็เลยจะพยายามพูดภาษาไทย เพื่อจะเอาไปเสิร์ชหาข้อมูล เราอยากจะเรียนรู้ เราอยากจะพัฒนาตัวเองอะ แล้วคุณน่ะ พัฒนาบ้างตัวเองอะ อย่าอยู่แต่ถ้ำ อย่าคิดแต่ลบ พูดภาษาไทยแล้วมันทำไมอะ มันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย ทั้งๆ ที่เราสื่อสารออกมา บางทีก็เป็นประโยชน์กับใครบางคนด้วยซ้ำ เราไม่ได้ไปพูดใส่ร้ายป้ายสีให้ใคร เราไม่ได้ไปพูดแบบให้ใครมาเดือดร้อนอะ แล้วทำไมคุณถึงมีอคติขนาดนี้ คือทั้งๆ ที่โทรศัพท์ของเราอะ เวลาที่เราซื้อมาเนี่ยนะ เปิดออกมาแป้นพิมพ์มันก็ยังเป็นแป้นพิมพ์ไทยเลย คุณพิมพ์ไทย คุณก็ยังพิมพ์ไทยอะ แต่คุณก็พิมพ์ไทยให้ถูกด้วย นี่แหละ มันคือ มันมีประโยชน์ มันมีแต่ได้ มันมีแต่ดีกับดี แล้วภาษาไทยเป็นภาษาที่เราฟังออก เป็นภาษาบ้านใกล้เรือนเคียง เป็นภาษาที่ฟังลื่นหู เป็นภาษาที่น่าฟัง น่าติดตาม ขนาดคุณ คุณก็ยังติดตามดาราไทย คุณก็ยังฟังเพลงไทย ของสินค้าทุกอย่างก็เป็นของไทย แล้วทำไมคุณถึงอคติกับภาษาไทยขนาดนั้น อคติกับคนลาวที่ไปอยู่ไทยแล้วพูดไทย คุณบอกว่ากระแดะนั่นนู่นนี่ ลืมชาติ ลืมบ้าน ลืมเมือง เฮ้ย คนเรามันก็ต้องปรับตัวไหม ไปอยู่ที่ไหนก็ต้องปรับตัวเข้าที่นั่น อยากจะสื่อสารออกมาให้ใครเข้าใจ เราก็สื่อสารออกมาแบบนั้น คือไม่ได้นะ ความคิดอย่างนี้ไม่ได้เลย ไม่ไปไหนเลย เป็นความคิดของคนที่ล้าหลังมาก ไม่มีความเจริญเลย บ้านเรามันก็ไม่ได้เจริญขนาดนั้นอยู่แล้วอะ คุณก็อย่าไปล้าหลังมากขนาดนั้นสิ เปลี่ยนบ้างความคิดอะ ครึ่งคนจะแทบจะตุยอยู่แล้วยังมีความคิดแบบนี้อยู่ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะ ต้องเปลี่ยนบ้าง ต้องเปลี่ยนบ้าง ยุคนี้สมัยนี้มันสมัยไหนแล้ว แล้วเวลาคุณเสพสื่อ เสพข่าวสาร เสพสื่อออนไลน์อะไร คุณก็ต้องดูบ้างว่าเขาสื่อออกมาเพราะอะไร เขาพูดให้ใส่ร้ายไหม เขาพูดออกมาแล้วมันแบบทำให้คุณเดือดร้อนหรือเปล่า ทั้งๆ ที่เขาสื่อสารออกมามันเป็นประโยชน์อะ คุณก็ฟังไว้ แล้วทำไมต้องไปอคติกับคำพูดคำว่า ເປັນຫຍັງຕ້ອງເວົ້າ ເປັນຫຍັງຕ້ອງເວົ້າໄທ ໂອ້ຍ ກະແດະ ເອີຍ ໄປເວົ້າໄທຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ โอ้ย คืออยากจะบอกว่าความคิดของคุณนี่ไม่ไปไหนสักทีเนาะ คือนุชยังอยากจะขอบคุณภาษาไทยด้วยซ้ำ ที่ทำให้นุชได้มีความรู้ ได้เจริญก้าวหน้าขึ้น ได้มีทัศนคติที่ดีขึ้น แล้วก็เป็นคนที่กล้าแสดงออกขึ้น จริงๆ คือไม่ใช่ว่าภาษาลาวมันแสดงออกไม่ได้ มันก็แสดงออกได้ มันก็แสดงออกได้ แต่มันแล้วแต่บุคคล มันแล้วแต่ความพึงพอใจของคนคนนั้นว่าเขาอยากจะสื่อสารออกมาเป็นแบบไหน ถ้าเขาอยากจะเว้าภาษาลาวก็แล้วแต่เขา เจ้าก็ฟัง ถ้าเขาอยากจะพูดภาษาไทย เจ้าบ่อยากฟัง เจ้าก็เลื่อนหนี ມັນກໍແລ້ວແຕ່ຄວາມพึงพอใจຂອງໃຜຂອງມັນເນາະ ບໍ່ຄວນທີ່ຈະໄປເວົ້າໃຫ້ເຂົາວ່າເຂົາຂາຍຊາດ เขาลืมชาติ ลืมบ้าน ลืมเมือง เฮ้ย คนมันเกิดมามันไม่ได้ลืมขนาดนั้นนะ แต่เขาแค่ปรับตัวเข้ากับสังคมที่เขาอยู่แค่นั้นเอง คุณเข้าใจไหม คุณน่ะปรับตัวบ้าง อย่าอยู่แต่กะโหลกกะลา อย่าอยู่แต่ถ้ำเนาะ เปิดโลก เปิดโลกมันไปไกลมากแล้ว คุณยังไปอยู่แบบ อยู่ย่ำอยู่ที่เดิมอะ มันไม่ไปไหนสักทีอะ ทั้งความคิดแล้วก็ความเจริญก้าวหน้าของคุณน่ะ หนึ่งเข้าไปดูแล้วว่าคุณก็ไม่ได้เจริญอะไรขนาดนั้นหรอก จริงๆ ถ้าคนยังมีความคิดอย่างนี้อยู่อะ นุชก็เลยอยากจะมาพูดแค่นี้เนาะว่า นุชอะรู้สึกว่าภาษาไทยมันเป็นภาษาที่สื่อสารง่าย เข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ย นุชก็เลยอยากจะพูดภาษาไทยเนาะ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าคนที่จะมีความคิดอะไรกับเราก็ เราไปห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้หรอก แต่แค่อยากจะสื่อสารออกมาให้คนเข้าใจแค่นั้นแหละ ว่าเฮ้ย เราทำคลิป เราทำอะไร เราก็อย่าไปว่า อย่าไปอะไรให้เขา <coughs> ก็โอเค โอเค ທຸກຄົນ ກະປະມານນີ້ເນາະ ນຸດກະຂໍໂຕໄປກ່ອນເດີ້ ດຽວເອົາໄວ້ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ.
ເອົາລະເນາະທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຄືເອື້ອຍເພິ່ນວ່າເນາະ ການທີ່ເຮົາເວົ້າໄທ ຫຼືວ່າພູດໄທກະບໍ່ແມ່ນວ່າຂາຍຊາດ ຫຼືວ່າລືມບ້ານເກີດເມືອງນອນຂອງຕົວເອງເນາະທຸກຄົນ. ເພາະວ່າຊຸມື້ນີ້ໂລກມັນໄປຮອດໃສແຫຼະ ມີແຕ່ຄົນລາວບາງກຸ່ມເທົ່ານັ້ນເນາະ ທີ່ຄິດວ່າການເວົ້າໄທລືມຊາດ ຫຼືວ່າຂາຍຊາດ ລືມພາສາບ້ານເກີດເມືອງນອນຂອງຕົວເອງເນາະທຸກຄົນ. ເພາະວ່າຊຸມື້ນີ້ການຄົ້ນຫາ ຫຼືວ່າເສີດຫາຂໍ້ມູນຕ່າງໆ ເພິ່ນກໍໃຊ້ເປັນພາສາໄທ. ຖ້າເປັນພາສາລາວບ້ານເຮົາກະບໍ່ແມ່ນວ່າ ຈະດູຖູກພາສາບ້ານຕົວເອງດອກທຸກຄົນ. ເສີດຫາເປັນພາສາລາວມັນບໍ່ເຫັນທຸກຄົນຊຸມື້ນີ້. ການທີ່ເຮົາຮຽນຮູ້ໄດ້ຫຼາຍພາສາມັນດີສຳລັບໂຕເຮົາເອງ ກະຮຽນຮູ້ໄປໂລດທຸກຄົນ. ມີແຕ່ຄົນທີ່ຢູ່ໃນຖ້ຳເທົ່ານັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ທີ່ຄິດວ່າການຮຽນຮູ້ ຫຼືວ່າການເວົ້າໄທນີ້ເປັນເລື່ອງທີ່ແບບລືມຊາດ ຂາຍຊາດທຸກຄົນ. ເອົາເນາະທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ຂອບຄຸນຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຊົມຄລິບນ້ອງລັດ. ຝາກທຸກຄົນກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການທຳຄລິບຕໍ່ໆໄປນະຄະທຸກຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ.